เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอฟ ซี ให้ชิมก่อนเลย
ขนมจีนมาแล้วค่ะ มาเลยค่ะ มันเผ็ดแซ่บถึงใจเราก็เลยตั้งชื่อแชร์จังขนมจีนเผ็ดแสบ
<laughs> เออก็เลยแสบแต๊ดเลย
ค่ะ ก็คือมันแปลก มันแปลกที่ว่าคือโฆษณาชื่อตัวเองแล้วมันแปลกมันทันสมัย
อ่าฮะ
สมัยนี้มันต้องสโลแกนแบบเลิศๆถ้าไม่เลิศมันก็ไม่แปลกไม่ดัง มีน้ำยาป่ากับน้ำยากะทิ มันจะเข้มข้นมาก
โอ้เนื้อปลาเป็นเนื้อปลาทะเลเลย
ใช่น้ำปลาทะเลแบบ
พอจะบอกได้ไหมว่าปลาอะไรอ่ะ
ค่ะปลาสากกับปลาเนื้อแดงค่ะกระแสตอบรับคือมันทานง่ายสำหรับผู้หญิง
โอ้ก็เป็นก็เป็นร้อยเลย
หม้อจ้ะ ใช่ค่ะหม้อวัดค่ะ
วันละร้อยลิตรเลย
ไม่อร่อยไม่ถึงใจรสชาติไม่อร่อยเราจะไม่ทำออกมาห้าสิบบาท ถ้าขาไก่กับสามขายยี่สิบ ถ้าเป็นลูกชิ้นก็ห้าลูกสิบแต่เครื่องแยกต่างหาก
ตั้งแต่ที่ผมมาบันทึกคลิปนี่ก็คือยังไม่ขาดสายเลยครับคนเข้าร้านอย่างต่อเนื่องเลยพอมาเจอเจ๊อย่างนี้นะแบบพลาดไม่ได้เลยอ่ะเผ็ดแสบตืด ไป เจ๊แกให้ข้นๆกักๆเลยอ่ะ ชิมครับพร้อมเส้นเลย โอ้มันใช้คำว่าอร่อยอร่อยอ่ะ อร่อยเหาะเลย ไปครับ สวัสดีครับทุกๆคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลท่าประดู่นะอำเภอเมืองจังหวัดระยอง ผมมาตามหาร้านนะครับ เป็นร้านขนมจีน ร้านขนมจีนที่มีชื่อเป็นเอกลักษณ์มากๆเลย แล้วพี่เขาปักหมุดว่าพี่เขาอยู่ตรงตลาดร้อน ตลาดร้อนระยองนี่แหละครับ แต่เราเดินหาหลายรอบแล้วยังหาไม่เจอเลย เดี๋ยวเราไปหาดูนะครับ ร้านขนมจีนร้านนี้เป็นร้านที่ดังในกระแสโซเชียลนะครับ ผมติดตามมาจากตอตอและบอกว่าร้านนี้คือจะมีชื่อที่เป็นเอกลักษณ์เลย ชื่อที่เป็นเอกลักษณ์ยังไงนะครับ ก็คือที่เป็นชื่อแบบ ขนมจีน เผ็ดแสบ
จะบ้าหรือไง
เดี๋ยวไปดูนะครับ เดี๋ยวผมเดินหาดูก่อนว่าร้านอยู่ตรงไหน ยังหาไม่เจอเลยครับเนี่ย เดี๋ยวจะถามคนแถวนี้ดูรู้จักไหมโอ้นั่น เจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้วนะครับ โน่นโน่นโน่นอยู่ข้างหน้าเราโน่น นี่ ป้ายร้านโน่น เห็นไหมทุกคน ป้ายร้านตรงโน้นเลย ร้านขนมจีน นี่ ร้านขนมจีนที่เราตามหา
อาจารย์แตกแตกกันได้ทีเดียวเชียวลูกสาวแม่
อ่าฮะ มาเลยมาเลยนี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่เลยนะ
ค่ะ ขนมจีนน้ำยาค่ะไป
เผ็ดแซ่บ <laughs> ของแท้
มากินก่อน
นี่ของแท้ของแท้ ของแท้
ลองชิมมาลองชิม
ของแท้ของแท้
มาเลือดนี่ สามนี่แล้วร้อยมาคนละพัน ร้อยมาว่าอร่อยไหม ร้อนมา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอฟ ซี ให้ชิมก่อนเลย
อารมณ์ ยาปลา แซ่บเปล่าช้อนมาอีกเลย ไหนแซ่บไหม
แซบ แซบน่าจะแซบเลยนะครับ
เป็นไงเลิศไหมอันนี้น้ำยากะทิลูกอ่ะ
เออนี่
ลองชิมลองชิม
เออเฮ้อ
ปลาข้นๆเลยใส่ขาไก่เลือดลูกชิ้นเนื้อปลาทะเลนะคะ เป็นไง อร่อยไหมลูกใส่ถ้วยหนูนั่งกินได้
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เจ๊แกดูนะทำไมแกบอกว่าเผ็ดแสบ ทำไมแกมีสโลแกนอย่างนี้ทำไมแบบแกถึงตั้งชื่อร้านและมีสโลแกนกับร้านอย่างนี้เดี๋ยวไปทำความรู้จักกับร้านนี้กันเลยนะครับ
จ้ามาเลยจ้าขนมจีนมาแล้วค่ะ มาเลยค่ะ
สวัสดีครับเจ๊
สวัสดีค่ะขนมจีนน้ำยาค่ะ
เจ๊ เจ๊ชื่ออะไรนะครับ
แชรี่จังค่ะชื่อพิรพัฒน์แก้วเข้มหรือชื่อเล่นชื่อแชรี่จังค่ะคนชลบุรีค่ะ
แชรี่
แชรี่จังค่ะมาขายขนมจีนอยู่ระยองค่ะ
เป็นคนชลบุรี
ค่ะ ค่ะคอชลบุรีค่ะ
เออแล้วทำไมได้มาขายขนมจีนอยู่ระยองครับ
พอดีมาได้ทำงานอยู่ที่นี่ก็เลยไม่ได้กลับบ้านเลย ทำงานเมื่อก่อนทำงานผับอยู่ค่ะ
ทำงานผับที่ระยองเหรอครับ
ใช่ค่ะทำงานผับอยู่ระยองพอดี ทำงานผับก็สมัยโควิดด้วยแล้วก็ทำผับงานผับด้วยแล้วก็ขายขนมจีนด้วย
อ๋อฮะ
แต่ตอนนี้เลิกทำงานมาหนึ่งปีแล้วก็เลยมาทำขายของตลอดเลยแต่ขนมจีนทำประมาณห้าปีแล้ว ใช่ค่ะ
อ๋อขนมจีนเนี่ยทำมาประมาณห้าปี
ห้าปีแล้วค่ะสมัยโควิดเลยค่ะดังสมัยโควิด
เออตั้งแต่โควิด
ใช่ดังสมัยโควิดเลยค่ะ
อ๋อเจ๊ดังมาตั้งแต่สมัยโควิดเลย
ใช่ค่ะ
อืมแล้วทำไมได้สโลแกนนี้ล่ะครับ
ก็คือมันเผ็ดแซ่บถึงใจเราก็เลยตั้งชื่อแชรี่จังขนมจีนเผ็ดแสบ
<laughs> เออก็เลยแสบแต๊ดเลย
ค่ะ ก็คือมันแปลกมันแปลกที่ว่าคือโฆษณาชื่อตัวเองแล้วมันแปลกมันทันสมัย
อ่าฮะ
สมัยนี้มันต้องสโลแกนแบบเลิศๆถ้าไม่เลิศมันก็ไม่แปลกไม่ดัง
ไม่แปลกไม่ดังนะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
ต้องหาจุดเด่น
ใช่จุดเด่นค่ะ
ต้องหาจุดขายสำหรับเราก่อนเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็
แล้วขนมจีนเราเนี่ยมีกี่น้ำยาครับ
ก็มีน้ำมีน้ำยาป่ากับน้ำยากะทิจะเป็นน้ำยาป่าขาไก่เลือด
ครับผม ครับผม
ลูกชิ้นเนื้อปลานะคะ
ครับ
ใส่เนื้อปลาทะเล ก็ขาไก่ประมาณสิบโลแล้วก็เลือดลูกชิ้นอย่างละสิบแล้วก็เนื้อปลาประมาณแปดโลใส่เนื้อปลาทะเลนะคะ มันจะเข้มข้นมาก
โอ้เนื้อปลาเป็นเนื้อปลาทะเลเลย
ใช่เนื้อปลาทะเลแบบ
พอจะบอกได้ไหมครับปลาอะไรอ่ะ
ค่ะปลาสากกับปลาเนื้อแดงค่ะของปลาทะเลซื้อเป็นเนื้อปลามาเลยค่ะตอนนี้จะเป็นน้ำยากะทินะคะ
อ๋อปลาสากกับปลาเนื้อแดง ครับ
กะทิก็จะเป็น ขาไก่เลือดลูกชิ้นเนื้อปลาพริกแกงก็โขลก
พริกแกงเราโขลกเองเลยเหรอครับ
แต่พริกแกงซื้อแต่คือมันโขลกมาผัดมาอะไร
อ๋อมาปรุงใหม่
ใช่มาปรุงใหม่มาส่วนผสมปรุงเพิ่ม
ก็คือเป็นสูตรเราเองเลย
ใช่ค่ะทำเองอะไรเอง
ทำไมเราเลือกเป็นขนมจีนล่ะครับ
เพราะว่าเหตุผลว่าเมื่อก่อนนี้เคยเป็นกุ๊กและอย่างคือกระแสตอบรับคือมันทานง่ายสำหรับผู้หญิง และคนก็ชอบกินแบบกินง่ายๆก็เลยทำเป็นขนมจีน
อ๋อ ครับ
ใช่ค่ะก็เลยศึกษามาเรื่อยๆเรื่อยๆจนได้สูตรเป็นของตัวเอง
อืม
ค่ะ
แล้วเราพอจะบอกได้ไหมครับเราทำประมาณกี่ลิตรอ่ะ
อ๋อประมาณนะคะอันนี้หม้อประมาณนี้สี่สิบห้าอันนี้ห้าสิบห้า
โอ้ก็เป็นก็เป็นร้อยเลย
หม้อจ้ะ ใช่ค่ะหม้อวัดค่ะ
วันละร้อยลิตรเลย
ค่ะเพราะว่าเราทำเยอะแล้วก็คือเครื่องปรุงแต่ละส่วนผสมจะเยอะมาก
อ๋อเห็นน้ำเนี่ยแบบ
แล้วก็จะปรุงให้ถึงที่ถ้าไม่เผ็ดไม่อร่อยไม่ถึงใจรสชาติไม่อร่อยเราจะไม่ทำออกมา
อ๋อ
มันต้องได้สูตรได้เครื่องถึงจะพอใจเราใช่
ได้สูตรได้เครื่องเลย
รสชาติจะได้ถึงใจเรา
อ๋อ
จะใส่ผัก
แล้วเห็นผักแถมนี่เยอะมากเลย
ผักคือหยิบได้เลยค่ะจะมีแตงกวา มีกะหล่ำถั่วงอกผักกาดดอง แล้วก็ใบแมงลักค่ะ
เออมี แล้วก็ใบแมงลัก
ใช่ค่ะ
เป็นบุฟเฟ่เลย
ผักก็ ใช่จะหยิบได้เลย
หยิบได้ไม่อั้นเลยใช่ไหมครับเต็มที่เลยเต็มระบบแล้วเจ๊ขายขายราคาไหนครับเนี่ย
ค่ะ ใช่ ราคาห้าสิบบาทค่ะพิเศษหกสิบห้าสิบบาทถ้าขาไก่กับสามขายี่สิบ
ห้าสิบบาท
ถ้าเป็นลูกชิ้นก็ห้าลูกสิบแต่เครื่องแยกต่างหาก
เออฮะ
ถ้าเป็นชุดละห้าสิบบาทหยิบผักได้เลย แล้วคือแบบว่าเราจะคือเราจะให้อิ่ม ให้อิ่มเลยก็คือชุดเดียวจบถ้าแบบจุกๆก็คือสามซื้อเส้นสิบบาทน้ำยามันจะเยอะ
เออผมเห็นตักน้ำยาทีนึงเยอะมากเลยอะ
ใช่ค่ะก็คือแบบกินบางคนกินได้สองคนประหยัดไปในตัวค่ะ
เออเพราะว่าถ้าเราซื้อแยกชุดไปเนี่ยจะได้เยอะมาก
ใช่เพราะของเราคือจะเข้มข้นมากค่ะรับรองมาลองชิมค่ะขนมจีนค่ะเป็ดแซ่บ
เออเห็นเจ๊เจ๊คนหนึ่งเมื่อกี้แกบอกว่าเอาไปคลุกข้าว
ใช่คลุกข้าวก็อร่อยค่ะ
คลุก <laughs> คลุกข้าวก็อร่อย
ต้องลองชิมนะคะ ใช่
แล้วเจ๊ขายที่ไหนมั่งครับ
อ๋อตอนเช้าจะเป็นวันจันทร์กับพฤหัสตลาดร้อยสตาร์ตรงนี้นะคะ
ครับ
ถึงประมาณบ่ายโมงพอประมาณบ่ายโมงก็จะต่อลงไปกรุงเทพระยองตลาดสวนมุก
อ่าฮะ
จะประจำอยู่ตรงนั้นตอนเย็นอีกรอบหนึ่ง
ครับ
แต่ถ้าไม่หมดถ้าหมดก็คือกลับบ้านนอนเลย
อือฮึ
ถ้าถ้าตอนเช้าก็วันธรรมดาก็จะเป็นวันตลาดหมอดิตตอนเช้าช่วงประมาณประมาณหกโมงเช้าถึงแปดโมงแล้วก็จะมาวนรอบเมืองหน้าอำเภอกรมที่ดินแล้วก็วนมาสายล่าง
อือฮึ
จะวนขายรอบเมืองค่ะวันธรรมดา
อ๋อจะวนขาย
ใช่แต่จันทร์จันทร์กับพฤหัสจะประจำอยู่ตรงนี้
ถ้าเจอรถคันนี้ก็คือโบกได้เลย
ใช่ค่ะ ค่ะเรียกได้เลยค่ะเพราะว่าป้ายนี้ขนมจีนแซ่บ
อ่า มีร้านเดียวนี่แหละ
มีร้านเดียวค่ะที่
ในประเทศไทยในโลกด้วย
การชื่อแปลกไม่เหมือนใครแล้วก็แซ่บจริงๆรสชาติเข้มข้นมากใช่ค่ะ
แล้วแซ่บจริงๆด้วย อือฮึ
ของเราทำเต็มที่
ก็คือขายเป็นแบบราคาเดียวเลยห้าสิบบาท
ค่ะห้าสิบบาทค่ะจะขึ้นก็คือเกรงใจลูกค้าเนาะก็เอาแบบพอดีพอดีได้มั่งได้พอแบบพอได้อาศัยของเราพอได้กำไรนี้นิดหน่อยพอ
เออ เจ๊จะบอกได้ไหมว่ายอดวันหนึ่งน่ะได้เท่าไหร่อ่ะ
วันหนึ่งก็มันก็พอได้ค่ะแต่คือบางคือ บอกไม่ได้ <laughs> ค่ะ
บอกไม่ได้เนาะ กำไรก็พออยู่ได้เลย
ก็พออยู่ได้ค่ะถามว่าเราก็ให้เครื่องเยอะแต่ถามว่าของตรงนี้มันก็แพงครึ่งแพงครึ่งเนาะแต่คือถามว่าเราก็ให้เต็มอิ่มเหมาะสมราคาห้าสิบบาทคืออิ่มบางคนกินสองคนได้เลย
เออ
ถ้าซื้อเส้นสิบบาทได้กินได้สองคน
กับ กับพอเล็กๆนี่บอกได้เลยว่าสอง
ใช่อิ่มเลยค่ะ
เออเฮะ
แล้วก็ผักเราจะให้นะผักเราจะให้หยิบเองอะไรเอง
ครับผม
ผักเราสดๆเลยค่ะหยิบได้เลยอะไรได้เลยเต็มที่
เจ๊ถ้ามีใครมาถามซื้อสูตรขนมจีนเจ๊อะ
อ๋อไม่ไม่ยังค่ะเพราะเก็บไว้ก่อน
ขอเก็บไว้เลย
ใช่เก็บไว้ก่อน
ถ้าเผื่อมีใครอยากจะทำขายเหมือนเจ๊เนี่ยไม่ได้ขายอยู่ที่เดียวกันเนี่ยสมมุติขายอยู่โคลงโคราชอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ อ๋อถ้าได้ได้ ได้ค่ะให้เขามาได้ให้เขามาค่ะ
ได้ไหม ไม่ซ้ำที่อะเนาะ
จะไม่ทำที่จะให้เขามาแต่จะ
เอาเจ๊บอกเบอร์ไว้หน่อยเผื่อมีใครสนใจ
ค่ะศูนย์เก้าห้า หนึ่งสี่หกหกสองเก้าหกค่ะ
เออติดต่อมาเลยนะครับ
ค่ะอยากได้สูตรก็เดี๋ยวจะ
เจ๊แชรี่
แต่ขอขออยู่คนละที่นะแต่ทับที่กัน
เออ <laughs> โอเคครับเจ๊ขอบคุณมากครับ
<laughs> ค่ะ
ร้านขนมจีนของเจ๊แชรี่นี่ก็ขายดีมากๆนะครับตั้งแต่ที่ผมมาบันทึกคลิปนี่ก็คือยังไม่ขาดสายเลยครับคนเข้าร้านอย่างต่อเนื่องเลยด้วยรสชาติของน้ำยาของเจ๊แกนี่แหละที่ดึงดูดคนและก็ด้วยสโลแกนที่เป็นคำพูดแบบทำให้คนแบบหันขวับมาดูครับเดี๋ยวผมจะไปลองชิมดูดีกว่าว่าน้ำยาของเจ๊แกเผ็ดแสบตอจริงๆไหมผมเป็นคนที่ชอบกินขนมจีนนะทุกคน พอมาเจอเจ๊อย่างนี้นะแบบพลาดไม่ได้เลยอะ
ค่ะ
นะ
ลองชิมค่ะ มันแซ่บจริงๆ ลองชิมว่ามันถึงใจขนาดไหน น้ำยาป่า
ครับ นี่ในราคาห้าสิบบาทนะครับทุกคน
ห้าสิบบาทค่ะ
นี่ เดี๋ยวเราจะมาดูปริมาณแล้วก็ ยังไงนะได้กี่เท้ากี่ตีนกันนะในนี้เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวขอลองน้ำยาก่อนเลยนี่คือน้ำยาป่าเป็นน้ำยาป่านะน้ำยาป่าขาไก่ น้ำยาเจ๊ของเขานี่คือจะข้นๆเลยนะ ข้นๆใช้คำว่าข้นขักเลยล่ะ อืมแค่ได้กลิ่นนะหน้าหม้อของเจ๊หม้อใหญ่นี่แบบหอมมากๆเลยครับไปชิมเลยครับผม อืม มันถึงแก่นน่ะแก่นขนมจีนน่ะ มันต้องอย่างนี้ครับ หวานนิดๆเค็มหน่อยๆไม่เค็มมากนะครับเจือจางกับเส้นนี่ถ้าจะพอดี โอ้ นี่นะครับลูกชิ้นทีเนี้ย ลูกชิ้นของเจ๊เขาจะให้มานี่ก็คือประมาณสี่ลูก นี่อย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูก่อนนะครับ ว่าลูกชิ้นเป็นรสชาติยังไง แต่ลูกชิ้นที่ได้มาก็คือจะมีแบบอย่างเงี้ยสี่ลูก แล้วก็จะมีตีนไก่อ่ะสามตีนนะครับจะเป็นตีนไก่นะ แล้วก็ก้อนเลือดก้อนใหญ่ๆนี่สองก้อน นะอย่างนี้เลยเจ๊จะให้มาเดี๋ยวมาลองชิมลูกชิ้นดูก่อนครับ
หยิบผักได้เลยนะคะ
อืม ลูกชิ้นปลาใช้ปลาอย่างดีจะตายอ่ะ ปลาอย่างดีเลยครับทุกคน อร่อยอ่ะ
เอาไม่เป็นไร
อุ้ยอร่อยลูกชิ้นปลาอย่างดี มา เดี๋ยวขอชิมเท้าก่อนเลยดีกว่า ชิมสักนิดหน่อยแล้วค่อยเติมผักนะครับทุกคน ผมไล่ให้ดูก่อน อือหือ ตุ๋นมาดี ลุยเลย ลุยเลยเท้าไก่อ่ะตีนไก่อ่ะ ลุยเลยครับลุยเลย ไป เดี๋ยวคีบผักก่อนเดี๋ยวเราจะคีบผักนะครับ
น้ำยาป่าเนาะ
ก็จะมีแตงกวานะที่ร้านเนี้ย ตามที่เราชอบได้เลยอ่ะ เจ๊จะมีแตงกวา มีนะครับกะหล่ำ มีกะหล่ำแล้วก็ถั่วงอก เป็นแบบบุฟเฟ่เลยนะครับเนี่ย มาถั่วงอก นี่ ใส่ได้แบบไม่อั้นนะครับตรงตลาดเนี้ยคือเจ๊จะมีก็คือโต๊ะให้นั่งด้วย มีเก้าอี้ให้นั่งวางโต๊ะได้เลย แล้วก็นี่ นี่เลย นะชอบอันไหนหยิบอันนั้นครับ ขนมจีนนี่ขาดไม่ได้อย่างหนึ่งเลยนะนี่ใบแมงลักใบแมงลักเนี่ยไม่ใช่ว่าอ่อมอีสานอย่างเดียวที่เข้านะ แต่เนี่ยใส่กับเนี่ยเข้ากันเหมือนกันนะ
เข้ากันเลยค่ะ
ไปเดี๋ยวไปนั่งกินดีกว่าครับ โต๊ะของเจ๊เชอรี่ก็มีนะแต่ผมก็คือ ขอนั่งยองๆตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าตรงโต๊ะนะมันแดด มันแดดนะครับทุกคน ส่วนใหญ่ก็คือจะซื้อกลับบ้านอ่ะ ไม่ได้ซื้อแบบทานตรงนี้นะ บุฟเฟ่ผักอะเขาทุกคนดู <laughs> ผมใส่เข้ามานี่แบบสดๆพูนๆเลยดูสิ ขนมจีนแซ่บแซ่บเผ็ดแซ่บ ปริมาณเส้นนะครับกับราคาเหมาะสมกันมากห้าสิบบาทอะ ไปเส้นครับ อืม มันอร่อยอะ มันลงตัวเลยนะ หลายๆคนก็ชอบผสมนะครับ หลายๆคนแบบชอบผสมว่าเอาน้ำยาสองอย่างนี้มิกกันเลยอะ แต่ผมสำหรับผมนะป่าอย่างเงี้ยโดดๆอย่างเงี้ยนะแบบแทงคอดีมากเลย นะครับ อืม ใส่ผักกับ อืม อืม ใส่กับใบแมงลักเข้ามากเลยครับ อืม อุ้ยอร่อยอ่ะ อร่อยมาก มันจี๊ดจ๊าดมากๆเอาดูคนจี๊ดจ๊าดเลยล่ะ น้ำยาเจ๊น่ะทำมาอย่างดีอ่ะ แบบเข้มๆข้นๆเลย แล้วหาไม่ได้นะครับขนมจีนทุกวันนี้จะขายในราคาห้าสิบบาทเนี่ย ผมบอกได้เลยหายากมากเลยนะแกให้ตีนไก่มาตั้งสามตีนลูกชิ้นปลาอย่างดีสามลูก อืม อืม ตีนไก่ครับทุกคน ไป ตีนไก่นี่อย่างลุ่ยอย่างดีเลย ไปครับก้อนเลือดครับ อือผมใช้คำว่าอร่อยบ่อยมากเลยนะ วันนี้มาพร้อมกับบรรยากาศครึ้มๆฝนนะครับ ไป คำใหญ่คำ มันอร่อยจริงๆอะตายให้เจ๊ไปเปิดที่ชลบุรีเนี่ยเนี่ย เนี่ยน้ำยาป่า อืม เนี่ยลูกชิ้นปลา ไป อืม กินแบบเดือดๆอากาศร้อนๆอ่ะ แบบเผ็ดๆด้วยอ่ะ เผ็ดแสบตืด ไป ใครชอบผักเยอะๆนะครับหยิบได้ไม่อั้นเลยนะเป็นแบบบุฟเฟ่เลย เจ๊ก็ให้เลยอ่ะ นี่ มาจิ้มลูกชิ้นแบบแบนๆดู นี่ ไปครับ อืมลูกชิ้นเกรด เอ เอ เลยครับผมบอกให้เลย ไปครับ โอ้ ดูไง แจกชิกแจกชิกเลย <laughs> ร้อน ทั้งร้อนทั้ง ทั้งเผ็ด ไป อีกคำนี้เดี๋ยวผมไปขอรีวิวขนมจีนน้ำยากะทิให้ชิมก่อน น้ำยากะทิอีกน้ำยาหนึ่ง ไป อืม จะราดลงอย่างนี้เลยนะครับทุกคน เนี่ย เจ๊แกให้ข้นๆกักๆเลยอ่ะ อ่า อ่า เจ๊ใส่อะไรอ่ะ
เลือดไก่ให้
อ๋อใส่เลือดไก่ให้เพราะในหม้อนี้ไม่มีใช่ไหม
ใช่
อ๋อหม้อหม้อนี้จะมีแค่นั้น
ใช่ แต่มันจะเพื่อความเข้มข้น
โอ้โหเนี่ยครับทุกคน
น้ำยากะทิ
เออน้ำยากะทิ อากาศโคตรร้อนนะทุกคน ร้อนแบบร้อนพับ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 เลยล่ะ นะ ตลาดตรงนี้ก็จะมีทุกวันจันทร์และวันพฤหัสนะครับ มาเลยมาชิมกันก่อน กับน้ำยาข้นๆขักๆอย่างเงี้ยน้ำยากะทิ นี่ลูกค้าเจ๊เข้าแบบเข้าแบบเดือดๆนะยิ่งสายมาต้องหิ้วกลับบ้านอ่ะ เข้าเรื่อยๆเรื่อยๆเลยอ่ะ ไปครับชิมครับ อุ้ย กลิ่นกะทิ กลิ่นสมุนไพรกลิ่นเครื่องเทศที่แบบโขกลงมากลิ่นกระชายครับทุกคนหอมเลย มันใช้คำว่าหอมมากๆเลยเนี่ย อืมอร่อยอ่ะ อุ้ยเจ๊ไปเปิดใกล้บ้านไม่ได้เหรอ โอ้ลูกชิ้นเนี่ยใส่ไปอ่ะ น้ำยากะทิเนี่ยต้องมาตำนะครับ ผมบอกเลยครับทุกคน อืม อร่อยมาก ชิมให้เข้ากับเส้นทีเนี้ย อู้เส้นให้แกเจ๊ให้มาเนี่ยเป็นจับใหญ่ๆเลยครับทุกคนเนี่ย โดนแล้วเสื้อโดนแล้ว กินขนมจีนเราต้องมาพร้อมกับเสื้อขาวเป็นเรื่องปกติไป ชิมครับพร้อมเส้นเลย อืม อืม ตาย มันเข้ากันมาก เส้นขนมจีนของเจ๊นี่จะเป็นเส้นแบบเล็กๆนะครับไม่ใช่เส้นใหญ่นะ เป็นแป้งตีมาสดๆเลยด้วย ใหม่ๆเลยอ่ะ ไป อืม โอ้มันใช้คำว่าอร่อยอร่อยอ่ะ อร่อยเหาะเลย ไปครับ อืม เป็นอีกเมนูเส้นครับที่ต้องมาตำกันน่ะ ซดน้ำอีก น้ำยานี่เด็ด แต่เท่าที่คนเขาบอกกันน่ะคือน้ำยาผสมนะครับผักนี่คือบุฟเฟ่ยาวเลยนะครับใครนั่งกินตรงนี้แบบกินยาวๆได้เลยกินแบบจุกๆได้เลยถ้าใครหิ้วกลับบ้านจะคุ้มกว่าเจ๊บอกเพราะว่าน้ำยาที่เจ๊ใส่ถุงไปเนี่ยปริมาณเยอะๆเลย ไปครับมาตำกันได้นะที่นี่เลยตลาดร้อนนะครับทุกวันจันทร์และวันพฤหัสไปเจอกัน อี พี หน้านะครับฝากมาติดตามและฝากมาอุดหนุนร้านเจ๊แชรี่ด้วยตรงนี้เลยนะครับระยองไปตลาดร้อนระยองสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับเจอกัน อี พี หน้าบ๊ายบาย อร่อยอ่ะมากินบ่อยไหมอ่ะ
มาตลาดบ่อยอยู่ค่ะ ทานบ่อยอยู่ค่ะ
ใช่ไหม
อร่อยอยู่ค่ะ
รสชาติ
ของพี่เขาอร่อย รสชาติน่าทานเหมือนแม่ค้า
<laughs>
<chuckles>
แล้วสั่งน้ำยาอะไรเอาส่วนใหญ่
สั่งแกงป่ากะทิผสมอะค่ะ
อ๋อแบบผสมเลย
ใช่ค่ะ
เพราะเป็นรสชาติแบบนี้แบบ ทั้งเผ็ดทั้งนัวๆเนาะ
ใช่ค่ะเผ็ดด้วยหวานด้วยผสมกันน่ะค่ะ
เออ โอ้
จะได้มีรสชาติมีสีสันไง กินผสม